โอ้พระเอกผมบอกอยู่แล้ว โล นี่เหมือนโล
เป็นปลานะครับเด้อหัวปลา
ฮะ มันลาบเหนียวเป็นที่พ่อปลานี่จ้ะ ลูกปลาลูกปลาสู้ใช่ไหม ลาบเหนียวนะ
หัวปลานะครับเด้อขนาดชม ปลา นะครับได้มาครับผมปลาเดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อน
ไอ้เลยกล้องกันแน่พระเอกเขากล้องแน่
เดี๋ ยวไป ถ่ายรูปไปก่อน ฝีมือเพิ่นครับฝีมือเพิ่นฝีมือเพิ่น
ในสภาพอุ้ยอุ้ย
สภาพก็ดีเด้
นี่สภาพ
ไหนได้ก่อน
1,800 1,800
ก็สอบมันเนาะเนี้ยไปก็สอบพอดีคือเนี้ยต้องการอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยพี่แหวน เนี้ยได้ เนี้ยเอาขาดการเมื่อเนี่ย เอามาแม่ มาทำช่วยกันไหม โอ้ยพี่โดนนะ3 ชั่วโมง เอามาเดี๋ยวเอาฝากหน่อยฝากยกรอบด้วยนะ เอาวางไว้ข้างบนนั่นเลย เอาความหน้ามาลง รอทอดเด้อ รอทอด พี่จะรอทอด รอทอด เออนี่นะรอเจ็ดรอทอด
เอาหัวไปนะ เฮ้ยเอาหัวแล้วเราต้มเนี่ย
วันนี้
ตัดหัวมูดปลาตัวยังไงน่ะ ตัดหัวมันออกไปต้ม เออพ่อแม่เราก็ยังตันได้กับพ่อแม่เราเป็นปลา
เขาเคยเรียนแบบ
เป็นกันเลย เอาหัวไปต้ม
โดนรอบ
โอ้ตัวใหญ่หัวตัดออกตัดออก อันนี้ปลาหน่อยครับ ผมกำลังเฮ็ดปลาอยู่ครับ เดี๋ยว มาตะกูนะครับเด้อ ปลาที่ไปหามาครับเดี๋ยวที่คั่วแล้วก็ที่ไปตะเฮ็ดกินตอนแรกครับผม ชมครับ อ่ะคั่วแล้วครับผมอันนี้
ลาบเหนียวครับมื้อนี้ลาบเหนียว
ที่หมักเพื่อจะทอด อันนี้ที่ต้ม อันนี้ที่ลาบ เหนียว สูตรครับสูตรมันเป็นสูตร
แกมีตะไคร้ไหม
มันเป็นสูตร
ที่กูไม่เอาไหม
ไหนนะครับเด้อ
ต้มใส่เกลือใส่นั่นซื่อๆเด้อเดี๋ยวน้องอันนี้ต้มให้ก่อน
นี่ครับ อันนี้กำลังทำการสับอยู่ครับ
จะพอปรุง
มันขาดตะไคร้
เดี๋ยวรอสักครู่
ตะไคร้ก่อน
อันนี้ที่ต้ม
แล้วมันเอาให้มา
ไว้ต้มสดน้ำครับผมโอ้ย ต้มสดน้ำเด้อ อันนี้ว่าเทศสมมาสั่นว่า เนี่ยเพื่อนว่าเทศสมมาสั่น นะครับเด้อ
เป็นยินเบิดคือบ่หัน
จากวางสั่นละ
ได้กินบ่น้อเรามัน
อ่ะอันนี้ ต้มปลาครับ ต้มหัวปลาครับไอ้ ก้างที่นั่นนะครับเด้อเพิ่นกำลังเห็นน้ำมะขามเปียกใส่
พี่กุ้งก็มาทานดีๆวะ
เอียง
เออโอเค
เปะบ่เอา
ใส่
ลากโคกไม่ให้น้องไหม
ล่างแล้ว
มาสากมา โอ้ยเอา หายล่างก็ล่างเอา
ล่างด้วย
อ้าวคือหลายแถววะโคกหน่อยโคตรเด้
ไปนะครับเด้อต้มปลาอันนี้เป็นต้มไอ้หัวปลากับกั้ง กับไอ้โค้งครับโค้งหัวปลากับโค้งปลา ต้มไปสดน้ำครับผมอะไรเพิ่นกำลังนำมะขามอยู่ นี่ใส่น้ำกันรนนี่ กอดก็นี่มัน ไปละไงอยากนอนละ อันนี้น้องเขาลังเห็ดยังก็ลาบเหนียวติ
ลาบเหนียวลาบเหนียวโอ้คือหลายเถอะวะ
พัด ก
โคกน้อยโคกน้อย
ล้ากินดิบไปนั่นบ่
โคกน้อยโคกน้อยโคกน้อยอีหลี
เอาอันนี้เป็นเฮ็ดลาบเหนียวนะครับลาบเตี้ย ตำครับตำมันต้องตำถ้าบ่สั่นมันสิบ่
เนาะ เสียงไหม
เนาะโอ้ยฟังเสียงตำเด้อครับเด้อโอ้ย นี่ขนาดเสียงตำโคกได้นี่ จั่วจั่วจั่วเลย
เดี๋ยวน้ำมันยังไม่เย็น
<laughs> เอากระลวกซะเลยไปย่างก็สิ
เออให้มันต้องน้ำเย็นเด้
เอาสิบ่เฮ็ดสุกอีกติ
ก็เฮ็ดสุกอยู่ต้องให้น้ำมันเย็นมันจังอันนั้น
อ๋อ
เนื้อมันจังบ่นั่นเป็นสูตรเป็นสูตรเป็นสูตร
อ๋อ อ๋อ
คนให้น้ำมันเย็นครับ
อ๋ออ๋อ
ลาบเหนียวสูตรเรนูนคร
เรนูนครน่ะเบิ่งกุ๊กกับเบิ่งหน้ากุ๊กโอ้ย เห็นทรงผมแล้วเป็นแต่
บ่ตีนแม่นบ่ หนาครับ ตีนที่ป่าได้เห็นแถวบ้านเนี่ยบ่ได้เด้บุญบ้านเนี่ยนี่
นะครับตามฟังเสียงโคกนะครับเด้อเบิ่งเอาหุ่นเอ้ย
ไข่สิแตกแล้ว
ไก่แล้วไก่แล้ว
เสียงโคกกันนะ
ไก่แล้ว
หั่นแล้วครับหั่นเครื่องแล้วหั่นเครื่องแล้ว อันหอมกับผักซีครับ ต้นหอมกับผักซี เพิ่นจะใส่ลาบ เหนียว นั่น
โอ้ตัวใหญ่เลยวะ
บ่ยังดอก เฉียวยำอยู่
โอ้ยาคนมันมีเขียวนะแม่โอ้โอ้บอยู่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 
เอ้ย
บ่แห้งหลายเครียดอีกอะ
บอยู่บอยู่บอยู่
เย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้ว
นี่แหละครับบัตรที่นี่
เอาเขาจะใส่นั่นแหละครับ น้องเขาจะทำการปรุงแล้ว ครับแล้วน้ำเอาน้ำมาเพิ่มนะครับเด้อเพื่อ
ลาบเหนียวลาบ
ยังก่อนเพื่อให้เนื้อมันฟูบ่
โอ้เสียดายโคกหน่อยพูดไหม
เฮ้ยบ่เป็นหยังดอก ก็แต่ก็มาใส่กระมังกวนก็ได้
บอกแล้วโคกน้อย
มันผิดสูตรผิดสูตรผิดสูตร
บอกโคกมันน้อยอย่างวะ ใส่น้ำไหลแห้งได้ไหล
อันนี้เป็นสูตรนะครับเด้อผมเฮ็ดบ่เป็นดอกอัน
ลาบเหนียวครับสูตรเรณูนคร
เรนูนคร บ่าวผู้ไทย เอา
แห้งใส่น้ำไหลแห้งได้ไหล มันบอกบัดที่นี่
เอา อีหยังวะ
บอกแล้วบ่พอเด้บัดนี้มันสิฟูขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้เบิ่งนะครับเด้อมันเป็นสูตรของเพิ่นเด้อครับเด้อผมก็เฮ็ดบ่เป็นเด้อนี่ น้ำไหลกวน
สิล้นโคกแล้วนี่
ใส่น้ำ2เทื่อแล้วครับนี่เทื่อที่3ครับผม
แห้งใส่ไหลแห้งได้ไหลจัง
ไอ้ว่าเทลงจากเครื่องนึงเลยเทบ่ต้องเติม
มันไปเรื่อยๆ
บ่ อ๋อ
เห็นบ่แห้งใส่ไหลแห้งได้ไหลอย่างว่าโคกมันน้อยอย่างว่า
โอเคโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวเบิ่งกันอีกก่อน สักครู่ อันนี้ เป็นต้มเด้อครับเด้อโอ้ยต้มกับ ต้มมันเนื้อปลาเปื่อยเบิดแล้วครับคุณบ่ได้แหนยากแล้วครับนี่บ่ได้แหนยากเลยครับ
บอกแล้วเรา
บ่ได้แหนยากเลย รอสักครู่นะครับเด้อผมกับลุงแดงพาเราครับเที่ยวหาทำแล้วก็กิน อันนี้กับนุ่มบอมกำลังหาคนนั่นผมมาอยู่ครับเนี่ยโอ้ตัดผมมายางหล่อเลยครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
เอาครับผมเขากำลังปรุงครับบัดนี้ ปรุงไอ้ลาบ
เดี๋ยวสุกก่อนใส่ต้องใส่น้ำเย็น
เอ้าก็น้ำเย็นดิ
มันเย็นตักน้ำร้อนใส่
นั่นใส่แล้วครับ น้องเขาอีก
โอ้ บอกแล้วลาบเหนียว เหนียวบ่บัดทีนี้ แต่พวกไงกว่านี้หลายกว่านี้อีก
เอาละ
นัวแล้วนี่ก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงเป็นหาจอนก่อนครับหาจอนก่อน
เดี๋ยวทอพี่ไหม นี่ทอพี่
ตาเนาะ
เออ
โอ้ยคือหอดปูเด้ เรียกหอดสาก
เนาะ
ข้าวเหนียวคุย เอาพร้อม
เอาพร้อม
เอาเผ็ดหรือว่าเผ็ด
เกลือ
เอาเผ็ดหรือว่าเผ็ด
ผมจะถามอ้ายกันว่าเผ็ดนี่ อันนั้นพริกผงครับผมพริกผงลงไป
เอาพอ
พริกป่น
ครับน้ำปลาหน่อยนึง
ภาษาอีสานก็บอกพริกผงอันนี้น้ำปลาครับ
ผงชูรส
อันนี้น้ำชูรส ครับผม
เอาพอละ
แล้วก็
แล้วก็พอตัวปลาแดกจังหน่อย
ปลาแดก น้ำปลาแดกนี่
ปลาร้า
น้ำปลาแดกนิดหน่อย
พอครับพอพอพอ
เกือบว่าขวด
สีเข้ม เสียบเลยเลย สำนีก็ได้
เนาะ
พี่กุ้งเอาพักให้ผมเนี่ย
แต่ไอ้ว่า
เอาพักแค่นี้เคียงให้นะ
น้ำปลาน่าจะหน่อยพูดว่าเพราะว่าปลามันหลาย
ปลาแดกเด้
เออเมียนปลาแดกอีก เออเรื่องว่าน้ำน่าจะมีแล้วเนาะ เอาบ่ขัวก่อนติ โอ้ยจะฟังใส่เบิด
ใส่เลยอุ่นอันตักกันเลย
อ๋อ เอา
เอาพี่กุ้งใส่เลย
ข้าวคั่วครับผมข้าวคั่ว
ใส่ผักเลย
ข้าวคั่ว ใส่ผักลงไป
ใส่หมดเลย
นะครับเด้อ
สีคือบ่เผ็ดป่ะ
มันเข้าบ่ได้อะ
สะ
นะ
มันเข้าบ่ได้อะ
นี่ครับเบิ้ง
เนี่ยครกเนี่ยมันเข้าบ่ได้
ว่า เอา เบิ้งกันหน้าตากุกเด้อครับเด้อเบิ้งดูอุ้ยพุ่นน่ะหน้าละอ่อนแท้ๆ แต่กับเขานี่โอ้ได้เลี้ยนิ้ว
โอ้ข้าวเหนียวแซ่บสักแน่นอน
แซ่บปะ ง่วงแน่เนาะ ง่วงมากพอดีแม่ ด่ากูอีก
โคเล่โคเล่โคเล่ครับผมโอ้เนาะ ข้าวเหนียวตุยเอาตุยเอานะครับเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงให้มันแล้วก่อน
นี่พักเอาไหม อันลาบเหนียว
ครับผมลาบเหนียว
อันนี้ในโคกอันนี้ดิบอันนี้ดิบ
โอ้ยบ่กินแล้วหรอกเด้อ
ถ้าอยู่บ้านนะข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆ
ข้าวเหนียว ครับตุยเอาตุยเอา
อันนี้เฮ็ดสุกเฮ็ดสุก
เนาะ
ไม่อยากกินว่าวบ่ทันใดน้ำแตกเที่ยหุ่น
อันนี้สุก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 
ถ้าว่ามันฟูบ่ฟูแล้วฟูแล้วนี่
อ่ะ ดูแล้ว
น้ำต้มน้ำต้มโอ้พี่กุ้งใส่น้ำต้มหน่อยพอด
เหนียว
แก้วเด้แก้วเด้แก้วเฮาเด้
นี่แหละครับเฮ็ดเป็นแผ่นเลยมันสิเป็นแผ่นมันนี่
อ๋อ
มันสิเป็นแผ่นเลยไปนี่
มันจะเป็นแผ่น อ๋อเบิ่งนะครับเด้อ
เออนี่มันสิเป็นแผ่นเลยลาบเหนียว
อัน
สูตรเรนูนคร
จังบอกกับว่าเด้อครับเด้ออยู่บ้านผมบ่มีนะครับดูสิอาหารแบบนี้อยู่ชัยภูมิบ่มีนะครับ
เนี่ยเขาเอิ้นว่าต้ม แบบบ้านนอก
ลาบเหนียวลาบเหนียว
ผมบ่ได้เฮ็ดกิน
นี่แหละเดี๋ยวมาส่งเป็น
ของผมไงคน
ครับบ่
แผ่นเลย
บ้านนอก
ค่อยมีอ๋อ
น้ำ ซุปเฮาลงไปนี่
น้ำทวงน้ำทาแบบผัก
โอเค
เห็นไหม
บ่พอนะ
อ่ะปิดฝาปิดฝาปิดฝา
แซ่บแซ่บ
ปิดฝาไปสักครู่
ลองชิมดู
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวให้มันสุกก่อน อีจังซีจังซี
นี่
มันต้องพอ
บอกเลยจังซี
นี่อย่างอ่ะ เอ้านี่อย่าง
อ่ะเดี๋ยวนะครับเด้อรอสักครู่ครับผม
ก็นี่เอาก็นี่
เดี๋ยว รอสักครู่ครับรอให้
จะดู
ปลามันสุกเลยครับเด้อ
คือเราอันนี้มา
ดูมันเบิร์ด
พล ลืม
เป็นแผ่นนี่ล่ะ
นั่นเป็นแผ่นแล้วครับเป็นแผ่นแล้วเป็นแผ่นแล้วอย่ามันติดก้น
แต่ย่าน นะย่านกระทะมันไหม มันก็สิเป็นแผ่นนั่นแหละหมกใส่หม้อหอมๆเลย
ตรงข้างนอก
นะครับเด้อนี่คือขั้นตอนที่2ครับผม ขั้นตอนที่2
อร่อยไหม
ขอ
อร่อยมาก
อนุญาตพูดภาษากลางเด้อ
พี่กุ้งมือในโรงงานมาเลย
ลง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลงมือนี่ก็บ่ลงมือนี่
ลาบเหนียว
ลูกเปีย
มื่อนี้
ลาบไอ้
ไม่อยากลง
ข้าวเหนียวคุย
ไม่อยากลงอ้าวมันไป
เอาแต่แม่
ผัก
ได้
กินไหม
กระเดาผักนั่น
มันเที่ยเรา
เนาะทำมี
นี
แต่มืออื่นน่ะลงแท้มือ
่ เป็นแผ่นแล้วนี่
เป็นแผ่นแล้วครับ
อื่นบ่ลงหรอก
ย่านใหม่กระทะมันมีเด้
เบิ่งหน่อยรอสักครู่รอเวลา
มือนี้เงินหลายได้มือ
นี่บ่นี่ดึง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 พอปานวุ่น
นาน
บ่พอปานวุ่น
เฮ็ดให้มันเรียบร้อย
โอ้มือว่าอาทิตย์มือมันเลยมันวะ
นั่นแหละ ให้มันเข้มๆแน่ก็ได้แต่ว่าเป็นยังดอก
ไปบ่ลงวันอาทิตย์นี่
จะลดหน่อยเมื่อกี้มันอย่างวะ
จักเหลียวให้รวมตัว
เกลือแมงมา
บ่เป็นยังไงมันเข้มๆเนี่ย
ชูรส ชูรสเนี่ยนะ
ใส่อีก
จะลดเมื่อกี้มันเกลือเมื่อกี้มันเกลือ
เอารส มักแล้วแซ่บแล้วก็กิน
เอาแล้วครับเริ่มแล้วนี่
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เป็นแผ่นแล้วเป็นแผ่นแล้ว
โอ้เกะกะกันอีกโอ้ตาย
มีสองรอบด้วยนี่
ห้องก็แคบเลยนะครับเด้อ
เหลืออีกเหลือเต็มโคกด้วยนะ
เหลืออีกหนึ่งชุด
ถ้าโคกหลายกว่านี้แห้งแซ่บแห้งหลายกว่านี้โคกง่ายกว่านี้
โอ้น้ำเริ่มใสแล้วครับ แต่ว่าปลายังนั่นอยู่คือเก่าอยู่
บ่ได้เอาพกมองมาไว้เนาะ
จังซี่จังซี่เห็นบ่เห็นบ่
เอา มักพริกผงโรยหน้าบัดทีนี้
อ่ะเดี๋ยวครับ
โอ้ยแซ่บ
เดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวตามมันแล้ว
นี
เดี๋ยว่
เป็นแผ่นเลย
นานครับผมเรียบร้อยแล้วครับเป็นแผ่นแล้ว
อันนี้เฮ็ดสุกถ้าเฮ็ดเหนียวมันเฮ็ดเป็นไหนเออ
เด้อ เด้อครับเด้อ นั่นแหละพ้นบ่ติดแล้ว ปิดฝาไว้มันอบจะเข้าบ่ติดดอก
ถ้าผู้เฒ่าอยู่บ้านก็
โอ้เดี๋ยวครับคนกินดิบ
คาโคก
คาโคกเลยครับ
ข้าวเหนียวคุยคาโคกเลยอยู่บ้าน
คุยเอาคุยเอา
โม่
ผักกระเดาคมๆ
โม่ขนาดนี้มีผักกระเดาไหนเนาะ
เท้าเท้าช่องติง
สะบ่เหรอเอาสะบ่ แซ่บแซ่บแซ่บมื้อนี้แซ่บ
แซ่บครับผม อ่ะรอตอนนี้ รอตอนกินนะครับเด้อ ไม่อยากนั่นหลายแล้วผมหน้าดำหน้าแดงไปแล้ว
เอาแล้วถ่าย
หน้าน้ำเขาเนี่ยแม่โซเชียลอ่ะครับผม
ซอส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 
ไปได้วะ
อันนี้
แล้วเลยเด้อนี่
ใส่ใส่ ใส่ละซอส
เด้อหลายจ้ะ
สายเหนียวครับสายเหนียวครับสายนี่
อันนี้มักไว้แต่ทอดครับผมมักไว้แต่ทอดตากแดดทอดครับผม นี่เบิ่งหนาก็เทได้ครับเด้ออู้เป็นตาแซ่บคือยังนี่พุ่นน่ะ นี่เบิ่งเด้อจะแม่ปุ้ย
อันนี้อีหยังนี่
บอกว่าไอ้เดี๋ยว
เขาจับ
เอามา
ดูทุกคลิป
ไม่ไอ้กัน
ครับผม
นี่เห็ด
ไม่ต้องไปย่
นี่
เกี่ยว
ำ
นี่นี่นี่นานครับผม
เกี่ยวสวัสดิ์ให้
นี่นี่นี่
เบิ่ง วิธีการอันนี้ก็แล้วแล้วครับผมลาบเหนียวแล้วนี่ลาบเหนียวลาบเหนียว
อันนี้เฮ็ดสุกเด้อเฮ็ดสุกเฮ็ดสุก
เฮ็ดสุกแล้วครับผมสุกแล้ว รอแต่อย่างเดียวตะเข่ามาทีนี้เฮา
เอาแซ่บให้โตเอาคน
เฮ้ยเดี๋ยวจะเฝ้าซิมก่อน
ตบมันก่อนไหม
เออซิมก่อน
ไม่ตบ
จางไหม
อ่ะ
ครับนี่ครับ
เอ๊
ไม่ต้องขยำมากบอกมาเอาเองมา
มีเพชรบอ
ไม่เอาพริกสด
โอเคครับโอเคครับ
โอเคครับผมพอแล้วว่าท่านว่า
โอเคครับ
รอไว้มืออื่นเดี๋ยวจะไปตากแดด
มาไปไปโอเค
ครับผม นี่ครับผมไปหามากันดีครับหามากันมาได้อยู่ได้กินครับผมกลุ่มอาทิตย์ก็พอแล้ว เอามาหลายๆมันที่เน่าทิ้งเสียดายปลา
เดี๋ยวต่อไปก็เป็นหน่อไม้ครับคลิปหน้าเป็นหน่อไม้
เอออันนั้นเดี๋ยวยังหอด
โอ้ย
อ่ะนี่ผมจะลองซิมนะครับเด้อลาบไอ้
กี่ใบ
ลาบเหนียวครับผมลาบเหนียวซิมแล้วไอ้ซิมแล้วผมจะปิดคลิปไว้
กี่ใบ
อุ้ยห่อนพอก่อน <laughs> อายทวนๆอยู่ครับ
อันนี้ตำน้ำพริกอยู่
อันนี้น้องก็เห็นนะครับเด้อบนผมดอก
น้องวัวไม่ได้ดิ ไม่ได้สั่งไม่ทัน
นั่นป่านะ
น้องวัวไม่ได้
อุ้ย เพิ่ม
แต่จะน้องเมีย
เพิ่ม ไอ้ว่ามันจืดหน่อยหนึงวะ
ฮะ
จืดหน่อยหนึง
ออนเกมออนเกม
มากับคนเห็ดเข้มก็ว่ากับคนเห็ดเข้ม
ออนเกมออนเกมออนเกม
หน่อยหนึงหน่อยหนึง
สั่งให้
หน่อยหนึง
เออตำเจียวอยู่
เออโอเคโอเค
ออนเกมออนเกม
โอ้แซ่บครับแซ่บ
บัดว่าเห็ดเข้มก็ว่าเห็ดเข้มเด้บัดนี้พ่นอ่อนเข้มอ่อนเข้ม
อันนี้ผมซิมแล้วผมติดปิดคลิปไปนะครับเด้อ ครับผมลุงแดงพาเราครับเที่ยว
ฉายาพลออนเกมครับ
แล้วก็กิน
กะว่า
ถ้าเกิดว่า
กะว่าสิเห็ดเข้มมา
นั่นมันก็จะยาวเกินไปครับ
กดไลค์กดแชร์นะครับ
อร่อยอร่อย
บ่มีผักแก้มไหม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกดกระดิ่งอันนี้ลุงแดงพาเลาะนะครับ
เออ มันน้องไหม
นอกนอก
อยู่ใส่ปะ
อันนี้น้องเขาโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้หมู เออเขากำลังไอ้เฮ็ดไอ้แกกระเทียมครับผมเทต้มปลา
ใส่ผักน้อง
ปลาครับ
แต่ผมก็ที่ผมมีเวลาทายหรอกครับผม
พี่แดงอยู่ใส่ผักน้อง
พักนอกอยู่ทั้งบนเด้ถุงบนน่ะ ถุงบนพุ่นหัว
ล้างแดงล้างไทยแดง
หัว เออละ
ตาเนาะ
อืม
นี่อย่างไอ้
ล้างแล้วพัน
อ่ะครับผม
จะไรแล้ว
กด subscribe กดไลค์กับแชร์เป็นกำลังใจแค่ปลายนิ้วครับผมสัมผัส
ครับสัมผัสกด
ผมกดกระดิ่งนะ
กดกระดิ่งติดตามครับลุงแดงพาเลาะและครับ
ติดตามคลิปใหม่ๆ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เท่าปิกกี้ไปนะปิกกี้ไปนะ ปิกกี้ไปนะปิกกี้ไปนะ
กดติดตามของ ลุงแดงพาเลาะนะครับ
ครับผม
กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ
ถ้า คลิปนี้ ของเราไปหาปลามา
ครับ
เราก็ไปเจ้าของไม่ได้ไปไปสองคน
อยากตาย
มาเรา